ตอนแรกที่ตัดสินใจเพราะว่าฟันข้างนี้มันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะก็เลยมาปรึกษาหมออะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำมันก็ดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็กล้ายิ้มมากขึ้น สวัสดีค่ะชื่อฝนนะคะ มาจัดฟันค่ะ ตอนแรกกลัวหมอฟันค่ะ <laughs> ไม่กล้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าอยากจัดฟันก็เลยมาแล้วก็มาปรึกษาหมอที่นี่ค่ะ น่ารักมากๆแล้วก็ตัดสินใจทำค่ะคือตอนแรกที่ตัดสินใจเพราะว่าฟันข้างนี้มันไม่อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะก็เลยมาปรึกษาหมออะไรเงี้ยแล้วพอได้ทำมันก็ดีขึ้นค่ะตอนนี้ก็กล้ายิ้มมากขึ้น จากที่แบบว่าไม่ค่อยกล้ายิ้มเท่าไหร่อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็ยิ้มได้แล้วค่ะ <laughs> เดินทางสะดวกค่ะหมอน่ารัก ก็คือแบบ BTS ตอนนี้ก็คือสะดวกสบายมากๆนะคะจริงๆแนะนำที่นี่ประทับใจค่ะประทับใจมากตอนแรกก็อย่างที่บอกว่ากลัวอะไรเงี้ยแต่ว่าพี่ๆแล้วก็หมอน่ารักมากๆเขาก็พยายามที่จะแบบว่าเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราเป็นคนแบบทำแล้วเราก็เก่งใช่ไหมคะหมอก็จะมีมุกตลกน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยชวนคุยทำให้เราแบบว่าหายตื่นเต้นหายกลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบบเฮฮากันไป จริงๆใครที่แบบว่ารู้สึกกลัวหรือแบบไม่กล้าแบบมาปรึกษาหมอหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือแนะนำที่นี่จริงๆค่ะพี่เขาแบบว่าน่ารักทุกคนเลยแล้วก็เหมือนแบบอยู่แบบเป็นพี่เป็นน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีปัญหาอะไรหรือแบบว่าเราแบบไม่กล้าปรึกษาหรือแบบไม่กล้าพูดอะไรเงี้ยคือแบบมาพูดกับพวกพี่เขาได้แบบอะไรอย่างเงี้ยพี่เขาก็จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ